สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่สามแปดเนาะค่ะหลังจากที่ออกเจ็ดสามตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปน้กันเนาะค่ะว่าปู่จะปล่อยต่องวดเลยบอหรือว่าจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะ ค่ะ ปูกันให้เป็นชุดตองวดเนาะค่ะท่านผู้ชม ปูเน้นให้เลยเนาะค่ะเจ็ดสามค่ะ เลขลูกสาวปูกับแม่นเนาะค่ะให้มาเจ็ดกับแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมกับมาทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะค่ะ เอาพระหัตถ์กับมาตัวนี้ค่ะ เอาพระหัตถ์ คือว่าได้หลายแท้พระหัตถ์
หลายอยู่
ค่ะ
โชคดีวันนี้พี่น้อง
โอ้พระหัตถ์เพิ่นก็โชคดีเนาะค่ะ
นะครับเนาะ เพราะว่าเจ็ดสามนี่
ได้ยินว่าแสนแตกมันบ่พี่
แมน
ได้ถึงบน
ค่ะได้ได้เจ็ดสามมันบ่พี่
แตก เจ็ดสามบนล่าง
กราบ
ค่ะพระหัตถ์เพิ่
เลย
นมัสการครับปู
นก็บอกเนาะค่ะว่าเพิ่นหนัก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะค่ะซื้อสามคู่เนาะค่ะ
ซื้อสามคู่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแมน
ค่ะ
ตัวเดียวนะปูเนาะ
นักสามเก้า
นี่งวด
อืมค่ะโอ้ก็ดีใจกับพี่ประหัตถ์เนาะค่ะเนาะ
งวดจะมางวดนี้ล้าน้เปอร์เซ็นต์ศูนย์
โอ ครับศูนย์เอา
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นี่ครับท่านผู้ชมมาเมื่อเช้าเนาะครับเนาะปูกระยำมาลูกสาวปูโทรมาเน้นเนาะครับเนาะเจ็ดกับแปด ครับมั่นใจเลยให้ติดเลยเจ็ดกับแปดเนาะครับท่านผู้ชมหลักกะ ปูกระยำชุดที่ปูเน้นนี่ครับ บนยังเป็นเจ็ดสามนะครับผมพี่น้อง เจ็ดสามพูนนะครับนี่ครับท่านผู้ชม เจ็ดสามตรงๆชุดบน เนาะปูเนาะ โอ้ ครับเอา
ทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ทึ่งบนมามาตัวเดียวนะปูเนาะโอ้เจ็ดสามผมก็รุ่นอยู่แปดเจ็ดเจ็ดอย่างเนาะเจ็ดสามอีกเอา
ไอ้มักเลยก็ก็จับเอารถนี่ผู้ให้ตัวเดียวคู่เดียวสักวันนี่เจ็ดศูนย์
ชุดบนมาปู
ค่ะ
ล่างล่าง
ล่างเจ็ดศูนย์
ล่างเจ็ดศูนย์
โอ
คู่เดียว้สักวันนี่เจ็ดศูนย์
ครับ อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ศูนย์
ปูต่อย ค่ะ
ครับ ศูนย์เลยมันบ่ปู ล่างเจ็ดศูนย์ได้เจ็ดศูนย์ต่องวด
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้นี่ศูนย์นี่ได้
เนาะครับ ครับปู
เอื้อนกับเจ็ดนี่
อืม
ผู้มั่นใจแห่งศูนย์
มั่นใจ ครับ
ศูนย์ลักหน่วยนะหมด
ศูนย์หลักหน่วย
เจ็ดศูนย์ผู้ให้คู่เดียวก่อน
นี่ครับ เจ็ดศูนย์เลยครับท่านผู้ชมงวดนี้นะครับเราปูสามแปดนะครับผม เจ็ดกับศูนย์นะครับ มั่นใจคู่เดียวเลยบ่ปู
คู่เดียวก่อน
ครับ
คู่เดียวนี้ได้ตลอด
ตลอดเลย
มันบ่มีเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับบ่เปลี่ยนแปลง อืม อ๋อนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอ้ความฝันของบ่าวเฒ่านี่ถือว่าฝันเห็น งูเข้าบ้านเขาจะว่าเป็นงูงูเป็นเจ็ด ปูเนาะ หาตัวผมใส่ มั่นใจเจ็ดหาแหละครับเจ็ดหาเจ็ดศูนย์ก่อนเมื่อกี้นะปู โอ้นี่ครับ เจ็ดสามนะครับท่านผู้ชมเอานี่ครับมีพระไดโชค ได้โชคน้ำปูว่าพี่น้องนี่ครับ ปูกระยำมาให้ติดเลยเจ็ดกับแปดชุดบนนี่ครับขีดเน้นให้เลย บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเลขปูนะครับเนาะกับ
นี่ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องงวดนี้เด้อคู่เดียวเน้นๆสักวัน
งวดนี่ปูครับ อืม
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ครับ เจ็ดศูนย์ล่างครับปูให้ตองวดเลย
นี่ปีที่สองนี่หัวก็พิษที่เดียวนี่
ท่านผู้ชม ครับปู
นี่ชุดสิบล่างสิบหน่วย
เจ็ดศูนย์เลยนะปูเนาะ อืม
หน่วยล่างสิบ
ครับ
สิบ หน่วยนี่
สิบหน่วยบ่ปู
หัวก็พิษที่เดียว
ครับ
บ้านนี้ก็ตลอดอีก
ตลอดเล่นบ่ปู
นี่แหละสิบหน่วยไปประกบเอา
ครับ เอา เดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนให้ครับท่านผู้ชม
สิบหน่วย
อ่าปู่สามแปด ปู่สามแปดท่านผู้ชม หนึ่งเมยอ หกหกนะครับเนาะ สิบหน่วยล่างนะปูเนาะ
อืมนั่นแหละ
สิบ อ่า หกเจ็ดแปดเก้า หน่วย
นี่
สี่เจ็ด
นี่นี่นี่
หน่วยสี่เจ็ดศูนย์สามนะปู สี่เจ็ดศูนย์สามอันนี้เป็นชุดล่างนะพี่น้อง
หลังนะ บนฉันเฮ็ดดอกบนฉันเฮ็ด
ครับผม บนยังไม่ได้ทำปูว่าให้เจ็ดศูนย์นะปู
เออเจ็ดศูนย์สักวันตัวเดียวเน้นๆเลยเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ คู่เดียว
คู่เดียวก่อนเดี๋ยวล่าง
ล่าง <laughs> นะครับ
วิ่งวิ่งที่ศูนย์นี่เด้อ
ปูปะ วิ่งศูนย์มาปู
ค่ะ
ด้านเบอร์เซ็นต์
ครับโอ
โอ้ งวด้นี้มาแท้บ่ค่ะปู่เจ็ดศูนย์
มาเถอะ
ปูจะเปลี่ยนบ่
บ่ไอ้บ่เปลี่ยนเด้อ
ล่างนี่บ่เปลี่ยนเนาะปู
บ่มีเปลี่ยนเด้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตลอดเด้อนี่ตลอดเลยทิศหน่วย
ครับ ครับ
บ่ได้เปลี่ยนคันเอาก็เอาอีกอยู่นี่เท่านั้น
วิ่งศูนย์ถ้าจับอีกคือจับจากหลักสิบ
เออเท่านั้นเลย
หลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะปูเนาะ
เท่านั้น
ครับปู
ให้ให้มากับไปจับเอานี่บ่ผิด
ครับผม
ค่ะ
นี่ปีที่สองหัวกระพิษที่เดียวนี่
อืม ครับ
สิบหน่วย
สิบหน่วยโอ้ ท่านผู้ชม นะครับผม ชุดล่างนี่ครับปูให้ปล่อยล่างเม็ดเดียวตัวเดียวนี่ครับหมวดที่ผ่านมาชุดบนปูเน้นให้เจ็ดสาม ท่านผู้ชมนะครับ บนแปดเจ็ดสาม นะครับ ล่างกับเจ็ดสามโอ้ปู เลขเด่นลูกสาวปูนี่ครับผม เจ็ดกับแปด อ่า
วิ่งเจ็ดบัดนี้เขาว่าวิ่งเจ็ดเป็น
อ่าวิ่งเจ็ดกับแปดปูก็ย้ำมาให้ติดเจ็ดกับแปดแปดนี่มาหลักร้อยเจ็ดมาหลักสิบทั้งบนทั้งล่างนะปูเนาะ
นั่นแหละ
กับ แต่ว่า เอฟ ซี ก็อาจจะมีสูตรสูตรแหละละของลูกสาวปู <laughs> อ่าครับอาจจะมีสูตรแล้วครับผมมางวดวันที่หนึ่งเมษายนจะมาตัวใด เนาะปู อืม ครับ ตัว มาครบบนชุดนี้มีเจ็ดกับสามมีเนาะปูเนาะ
อืม
ครับปู โอ้จังไหนปูลูกสาวเขาเจ้าได้หลายบ่ปู
มันถือว่าเขาจบถูกถูกเขาถูกบัดนี้
จึกเบิดบ่ปูโอ้ ลูกสาวจากกทมนี่ถูก ถูกหลายเนาะปู เนาะเพิ่นเด่นเจ็ดเพิ่นเน้นให้เจ็ดเล่นบ่ปู
เจ็ดตัวเดียวเพิ่นมาเจ็ดตัวมักมันเจ็ดตัวมัก
ครับ อืม เอาเนาะครับท่านผู้ชม เฮ็ดไปชุดล่างอย่างเดียวบ่ปู
เออเฮ็ดไอ้ชุดดังชุด
ได้ชุดล่างอย่างเดียว นะครับผม ชุดล่างปูวาได้มาแล้ว นะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ชุดบนนี่ร้อยจักมือค่ะปู
เฮ็ดมื้อแลงก็ได้มื้อแลง
อ่า
โอ้ค่ะ
นะครับ
รออีกบ่โดนเนาะค่ะท่านผู้ชมอดใจอีกจักหน่อยเอาชุดล่างไปก่อนค่ะ
บโดนครับผม อ่า ชุดล่างมาแล้วนะครับชุดล่างมาแล้วนี่ครับผม และอันนี้เป็นชุดล่างนะครับผมสิบล่างหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยล่างสี่เจ็ดศูนย์สาม ปูจับให้เม็ดเดียวคือเจ็ดศูนย์วิ่งศูนย์ปูว่าถ้าจะเพิ่มก็คือเพิ่มในสิบในหน่วยล่างนี่เท่านั้นเนาะปูเนาะ
เออเท่านั้นบ่ได้ไปที่นี่แหละ
ครับท่านผู้ชม เอาครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับปูสามแปดเนาะครับ นะครับเจ็ดสามตรงๆบน <laughs> โอ้เลขวิ่งนี่เลขวิ่งของลูกสาวปูนี่แม่นครับเนาะปูเนาะ เอาครับเอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยว จังมา
ค่ะแคปหน้าจออีกแล้วเนาะอีกรอบเนาะค่ะแนวทางของปูสามแปดเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ปูปล่อยไห่ตองงวดแล้วเนาะค่ะหลักสิบเนาะค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะหลักสิบหกเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะหลักหน่วยสี่เจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะปูจับคู่ไห่คู่เดียวเนาะค่ะเจ็ดศูนย์เนาะค่ะวิ่งวิ่งศูนย์เนาะค่ะปูว่าชุดนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นชุด งวดที่มาเนาะค่ะตอนเช้าเข่าเจ็ดสามเต็มๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านใดที่ได้ชมคลิปเต็มๆก็จะเห็นว่าปูเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ